ไม่ทันแล้ว
โอเค
<laughs> ไม่ทัน
บอกกิมมิกนิดหน่อย
กิมมิกนิดหน่อยแล้วก็ มีความใส่จริงๆบทอะค่ะมัน มาจากนิยายจีนแล้วก็เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีน แล้วเขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาทำเป็นนิยายอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอะบทก็มาจากจีนเลยแล้วเราก็ให้ทีมบทเราแปล อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องปรับวัฒนธรรมต่างๆให้เข้ากับไทย ด้วยแต่ก็ จะต้องมีพวกกำลังภายในที่แบบแต่งตัวเป็นจีนแล้วก็ไปถ่ายที่เมืองจีนที่เป็นแหล่งถ่าย วิทยายุทธเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องปรึกษากับฝั่งนู้นดีๆความยากน่าจะประมาณนี้
แต่ว่าเราทุ่ม เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่าดูจาก part การเลือก
ใช่จริงๆโปรเจกต์นี้แบบเตรียมตัวกันมาแบบ 3-4 เดือนแล้วแล้วก็แบบเงียบเลยแต่ว่ามัน
เงียบกริบ
เงียบเกิน
<laughs>
เงียบเกินแก
กลัวทุกคนรู้ก่อนแล้วเราก็แบบ
อ่า
แอบแอบแอบมันอย่างยาวนานย่องย่องอยู่
แล้วเราแอบได้ไหม
ก็แอบได้อยู่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ต่อครับต่อ
แล้วอย่างนี้มันความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษก็คือเอาจริงๆตอนนี้เรามี3คู่เนาะแต่ละคู่อ่ะแทบจะแตกต่างกันเลย โดยสิ้นเชิง สิ้นเชิงไหมสิ้นค่ะสิ้นเชิง เนาะ
ทีม
ก็น่ารักดีอย่างคู่ ฝั่งนี้ มันเล่าได้แค่ไหนก็ไม่รู้คุณแม่
นิดนึงนิดนึง
จิมจี๊บจิ๊บจี๊บเนาะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเขียนนิยาย ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักเขียนนิยายแต่ละคนก็จะเป็นเทพงานเขียนนิยายแบบคนละ part กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบของคุณติวเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบคือถ้าในจีนเขาจะเรียกว่านี่เทพเนี่ยเป็นเทพเป็นเทพในแต่ละสายการเขียนนิยายส่วนติวเตอร์ชื่อชาญ จะเป็นมหาเทพ ที่เขียนได้ ทุกแบบทุก part อย่างเงี้ยก็จะเป็นมหาเทพ
มหาเทพสื่อเอยเย่
บอกเขาไปเลย
บอกไปเลย
บอกเลย ไม่คือทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมีอยู่ในนิยายครับผม
บอกเลย อ๋อ
ทุกคนรู้จริงไหม
จริงจริงจริง
อ๋อจริง
ทำไมมันถึงเป็นที่มาของเกมรักใต้บรรทัดเลย
ก็คือ ชื่อมันคือรักใต้บรรทัดแต่จริงๆในจีนจะชื่อประมาณว่าสงคราม นักเขียนอะไรแบบนี้ พอมาในไทยอ่ะเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันละมุนละม่อมลงอะไรเงี้ยก็คุยกับทุกคนว่าโอเคนั้นตอนแรกมาอันแรกก่อนคนงงแล้วสรุปชื่ออะไรเพราะว่าชื่อแรกมันเกมรักใต้บรรทัด พอมาจริงๆคือรักใต้บรรทัดเอาเกมออกเดี๋ยวมันสนุกเกินเข้าใจไหม ก็คือโอเครักใต้บรรทัดจะได้ดูอบอุ่นอย่างนี้
แล้วกับทำงานกับสามคู่ค่ะแล้วก็ตัวของคู่เป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไงบ้างในแต่ละ part
ยากง่ายยังไง ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าน้องก็ไม่ดื้อจริง
ฮะ เสียงสูงนะ
จริงๆ
<laughs> เสียงสูงนะพี่ก้าว
แต่ก็เห็น หน้าค่าตามมาแล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้ว อย่าง TuTorYim กับมาร์คเจมอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานแล้วก็มีน้องคนอื่นๆ ที่แบบได้ร่วมงานเพิ่มเข้ามา แล้วก็ ก็ว่ายากสุดก็คือน่าจะเป็นการทำงานร่วมกับนักแสดงจีน แหละ เพราะว่าเขาจะต้องพูดไทย ก็จะสำเนียงเขาก็จะน่ารัก
น่ารัก
ในเรื่องต้องพูดไทยด้วย เขาก็จะต้องมานั่งคิดว่าสิ่งที่นักแสดงไทยพูดไปแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย ลองสัมภาษณ์เขาไหมคะ อ่ะลองดู
อ่า
ให้ทักทายเป็นแฟนคลับอะไรทักทายกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเซลครับ
อ่า
อ่า
อีกคนตรงนี้
อีกคนอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
ครับผม
Yeah.
อินสเดีย
你们好
Yeah.
Hello
Yeah.
everyone.
แปลให้หน่อย แปลให้หน่อยเพื่อน
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> Yeah. What's your name?
ผมชื่อผมชื่อผมนาน
ผม
ชื่อโคนัน
Yeah.
น่ารักไหมล่ะ ก็คือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่พอแบบชื่อไทยเราเพื่อการเรียกง่ายของดิฉันเขาก็เลยชื่อเซลกับโคนัน
อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะค่ะว่าเล่นเป็นอะไรบ้าง
อ่ะมาแม่
ได้ยินเสียงทุกคน
เอาใครก่อนอ่ะน้องยิม
ครับ
อ่า
เขารู้จักเราน้อยสุดป่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรนะครับ รับบทเป็นอบอุ่นนะครับในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็นโหความจริงเรียกว่าเป็น ผ่านศึกหนักมาเหมือนกันในเรื่อง จนได้แบบมาอยู่ ในแก๊งนี้ที่แบบเป็นนักเขียน
อืม
แต่อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เพราะว่ามัน มีหลายซีนหลายฉากเยอะแยะมากทำให้แบบผมเนี่ยตกอัพ แล้วก็ผมเนี่ยค่อยๆเติบโตอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ครับผม TutorKrp นะครับก็รับบทเป็นชาญนะครับก็ ชาญก็เป็นเหมือนนักเขียนนิยายอันดับหนึ่งของเว็บไซต์ YS ครับผมซึ่ง แล้วก็ นามปากกาของชาญก็คือสื่อเอเย่ครับซึ่งเป็นแบบเป็นนักเขียนนิยายที่แบบค่อนข้างแบบเก่งมากๆเพราะว่าเขียนนิยายได้แบบทุกแนวเลยครับผมแล้วก็ เป็นคนที่แบบมีความสามารถด้วยแบบด้าน การทำธุรกิจอะไรแบบนี้ก็คือเก่งทุกด้านเลยครับผม
แกเขาก็ชมตัวเองเกิน
ไม่นี่ชมชาญโยชาญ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 
อ๋อชมชาญโอเค
ต่อเลยค่ะ
พี่มาก่อน
ครับผมชื่อมาร์คนะครับผมในเรื่องแล้วผมเป็นพี่พายครับพี่พายในเรื่องจะเป็นหัวหน้าบรรณาธิการ character ของพี่พายก็จะ ดุ แล้วก็ดุเลย ซึ่งต่างจาก character จริงมาก
ฮะ
ยังไง
ไม่รู้ไปดูในเรื่องเอานะครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ จะมีความดุนิดนึง ซึ่งต้องไปดูว่ามันดุขั้นไหนพี่มาร์คก็นึกภาพจินตนาการความดุไม่ออกเหมือนกันครับ ฮะ
อย่า
ไม่น่านี้
ครับผมงั้น ผมครับสวัสดีครับผมเจมส์ครับ ก็รับบทเป็นโอโซนครับก็เป็น นักเขียนหรือว่า นักเขียนหน้าใหม่ไฟแรงครับ ก็เป็นหนึ่งในมหาเทพของ YS เหมือนกันครับ
เขาเริ่มเก็บข้อมูลละ YS ออกมามีคำว่า
YS
ก็ต่อไปเลยมาคู่นี้
กันเลยกันเลย สวัสดีครับ ชื่อ focuspoonyavee ครับรับบทเป็นจริงจังครับ เอ้า ก็ตามชื่อตัวละครเลยครับก็เป็นแบบว่าคนจริงจังแล้วก็บอกว่าคู่เราจะพิเศษกว่าคู่อื่นบางที่แบบว่าที่ setting ก็เจอกันได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราดูเอาใช่ไหม
เราดูเอาใช่
เราดูเอาใช่ไหม
ก็ผมนะครับ
เสียงดังขึ้นหน่อยครับ
ครับผม ผม WillieArawillie วัฒน์นะครับ ก็รับบทเป็นซินครับ มาจากชื่อจีนว่าซินเย่ครับ ก็เป็นหนึ่งในเทพ จริงแล้วเทพเนี่ยจะมีไม่บอกจำนวนดีกว่าว่าเทพมีกี่คนให้ไปรอติดตาม แต่ว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในเรื่องจะมีนามปากกาว่าจิ้งจอกขี้เซาครับ ก็จะคู่กับ โฟกัสนะครับ ในเรื่องก็จะชื่อจริงจังครับ ก็จะไปเจอกันสถานที่ที่หนึ่งที่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน ให้ไปติดตามไปดูในซีรีส์นะครับใช่
สวัสดีค่ะโฟงนะคะ สุธิมาก่อเกียรติวันนี้ค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำเย็นค่ะ เป็นบรรณาธิการของเขาค่ะ
ของผม spoil แค่นี้เลยครับ บอสใหญ่
สวัสดีครับ ชื่อมินนะครับ เล่นเป็นมินเหมือนกันครับ เป็นเพื่อนของ น้องเจมส์ครับ
เพื่อนโอโซน
เป็นเพื่อนของโอโซนถ้ามินน่ะเป็นเพื่อนของเจมแล้วมินก็เป็นเพื่อนของโอโซนด้วยครับ เนาะ
สวัสดีครับชื่อวินนี่นะครับ รับบทในเรื่องเป็นวินเป็นเลขาธิการของคุณชาญ สวัสดีครับ我在剧里面是然后我在剧里面
是 tutor 他的合作伙伴，然后发现他跟阿布里中间有一些然后找这些推理，对吧？
เป็นเพื่อนกับ ชาญนะคะแล้วก็เห็นว่าชาญกับ มีการเขาก็จะเป็นเพื่อนคนที่คอยผลักดัน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เป็นภาษาจีนก็ยัง spoil ได้เลิศสุด
ได้ เรียกว่าเขาเป็นเพื่อนของ
ใช่คือ
อาคินเพื่อนสนิท
ไม่เพื่อนของชาญ
ใช่ เขาชื่ออาคินเป็นเพื่อนของชาญ
ใช่ครับผมก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับผม
สวัสดีครับผมเปอร์นะครับชัยอนันต์ครับผมก็รับบทเป็นอินทัศก็คือตัวร้ายนี่แหละยังไม่บอกว่า
แกเปิดตัวแบบแรงเลยอ่ะแก
อาจจะเป็นแบบตัวร้ายที่รักเธอหรือเปล่า
อะไรเอ่ย วันนี้แหละเอาจริงๆหมดยัง
มี คน
หมดยังเพื่อนโคนัน
สวัสดีครับ大家好，我在剧里面呢饰演的是秦海，然后呢，他是一个比较成熟稳重老干部的一个形象。我的剧里面的台词不算很多，但每一句话都很精准的这么一个人物形象，希望大家可以期待一下我的表演，谢谢。
ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะนะครับ แล้วก็ที่ค่อนข้างจะมั่นคงถึงบทพูดจะไม่ค่อยเยอะเนี่ยแต่ว่าทุกคำพูดออกไปจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็หนักแน่น
ท้ายแล้วเราฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไม คนควรพลาด อ่ะประสบการณ์ละเริ่มเลย
ครับ จากที่ผมได้อ่านบทมาค่อนข้างเห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นไทม์ไลน์ทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า ซึ่งค่อนข้างทำงานกันหมายถึงว่าฝั่งเราค่อนข้างทำงานกันหนักมากจริงๆเพราะว่ามันมีหลายหลาย part มากๆในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูได้ดูไปมันจะมีหลายภาพมากๆ แล้วก็ทุกคนก็จะสนุกตามเรื่องราวในซีรีส์ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวหลายหลายเรื่องมากที่ทำให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ได้รับชมแล้วก็สนุกกับมันครับเพราะว่ามีหลายฉากมากๆจริง อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี ที่ไปถ่ายที่จีนอยากให้รอติดตามดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปถ่ายแบบ ที่เมืองจีนแบบเป็นสถานที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็เราอาจจะต้องแบบหลายฉากมากจริงๆครับ ผมสนุกเลยฮะ อยากพูดฮะแต่ผมอยากพูดแต่ มันสนุกมากๆครับ
ทำท่าให้ดูก็ได้ค่ะฉันไม่เคยพูดเลย
ผมมีฉากดึงดาบอะครับ
ยังไงนะ
มันดึงยังไงอ่ะ
มีดึงกับติวเตอร์ครับมีดึงกับชา
จริงหรือเปล่า ผมมีเหาะครับผมบินได้
แกก็อย่าพูด
ใช่แล้วก็อย่า พี่สัตว์ ไม่มีแล้วใช่รู้สึกแบบให้ดึงดาบเฉยๆแล้วนะรู้สึกแค่ดึงดาบครับดึงดาบเป็นแบบฉากจีนที่เราต้องดึงดาบ แค่นี้เลยครับ
ตอน
ขอบคุณครับ
หาอะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
อะไรนะคะ ขั้นตอนเหรอคะตอนนี้ถึงขั้นที่จะน่าจะไม่ได้น่าจะค่ะเปิดกองพรุ่งนี้
ใช่
เปิดกองพรุ่งนี้ก็มีการเตรียมตัวแต่ว่า พรุ่งนี้เป็นการเปิดกองคิวแรก
ใช่ แล้วก็รอฝากตามแฮชแท็กในพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ Q1 ครับกับรักใต้บรรทัดนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เบื้องหลังสนุกแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
เป็นยังไงล่ะครับ
ยังไม่เขายังไม่จบหรอก
จบแล้วจบแล้วเนี่ย
จบแล้วเย
ตอนนี้
้
เอาเกิด
ไม่จบแต่จะเล่าจบเรื่องแล้วนะ